สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทโวจา เมตตายะ ภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลิกตายา ญาณิกตายาวัตุกตายาวัตอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัฐายา เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกัง สุปีนังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินัสสะ อัคคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติ อาสมุลโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพัมหมาโรกุปโคโหติ เมตตายาภิกเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายา ญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัฐายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคา อธิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิทิสาภรณา เมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ ปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติทัสสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิสัตตหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพนริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพปุรติมายา อนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายา อนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาณิมายทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาณิมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาบุรติมายทิสายะอัตตา อิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพพาอุปาริมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพวรติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพวรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพเหติมายติสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพโอปาริมายติสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพวรติมายติสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายติสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายติสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพวรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพเหติมายติสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพอุปาริมายติสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพวรติมายาติสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายติสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายะอนุทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายะอนันยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุรติมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิ สัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายติสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพปัจฉิมายติสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุตรายติสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพทักขินายติสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุรติมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพเหติมายติสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพอุปาริมายติสาย วินิปติกาเวลาพยาปัจจานิกาสุขีอัตตานังปริหารันโตติ อิเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานัง ปีระนังวัจเจตวะอปีรนายะอุปคาตังวัจเจตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติ อิเมหิอัตตหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตัง ธัมมังเจตายติติเจโตสัพพะพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเตโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพัมหมาวิหารภาวนานิติตาสาธุ